สวัสดีกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาพ้อกับไอ้ชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดๆครับ กะเพราหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ กะฟ้าวแหน่จังหน่อยค่ำแล้ว ก็ว่าสิขึ้นของ ก็เลยเฮ็ดเมนูบ่ได้ลงคลิปมา2มื้อแล้วพี่น้อง ก็ฝากถึงพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะ บ่ว่าที่เป็นทางฝั่ง ไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศที่เขามารับชมในขณะนี้ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไอชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เด้อครับผมฝากเป็นกำลังใจฝากกด ไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับผมหรือว่ากด Subscribe นะครับเมื่อพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก่อนอื่นที่เขามารับชมกันมาหาข้าวหาน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางกินนี่เก่าครับพี่น้อง นะ ข้าวครับหมูกรอบเนาะ หมูกรอบ เป็นความเชื่อของผมนะครับผมจะกินข้าวอยู่เมืองไหนก็ต้องหาข้าวหาทางหาข้าวหาน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางมากินก่อนครับผม มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยกินข้าวกับลูกกับหลานครับ ขอให้หลานมีสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทอง เฮงๆรวยๆครับผมรวมถึงท่านผู้ชมที่เขามารับชมในขณะนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาเด้อพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่าห่างมา กินกันเลยครับผมมาแซ่บๆมา นั่งนั่งดี เอากินแต่นั่งคัตมากิน เอากินเลย มา มื้อนี้กินกับหลานชายเนาะมื้อนี้เนาะ ลูกพี่ชายเขาครับผม มา ผัดกะเพราหมูกรอบ สิ่งยังไงพี่น้อง มาคำยังไง ไปจ่ายตลาดมาพี่น้อง ซื้อมาหมัก มาต้ม สูตรของชาติคือเอามาต้มก่อน ต้มมันสุก มาหมักไอ้น้ำส้มสายชูหมักเครื่องแล้วก็มาทอดครับผม ยุงหลายๆพร้อมพี่น้องในสวน บ่ว่าสิมาพ้อเวลาใดก็หาข้าวหาน้ำมากินกับชัดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปให้ชัดแหน่ ช่องน้อยๆจะได้เติบโตไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมชื่อว่าหมูกรอบพี่น้องเฮ็ดสูตรไผสูตรมัน อร่อยไหม
นัวครับ นัวครับนัวแซ่บครับ
แซ่บไหม
แซ่บ
ทอดเวลาเขาหมักเดี๋ยวเราทอดมันจะฟูขึ้นพอเขามาหั่นหั่นแล้วก็ ตำเครื่องเทศแล้วก็ผัดกะเพราครับพี่น้องใส่ใบยี่หร่าพร้อมให้สวยซะ สองมื้อยากแล้วพี่น้องบ่ฮอดบ่ได้ลงคลิป คำเป็นไงครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าแล้วพี่น้อง นะ ทำยังไงครับพี่น้อง เขาเยอะทำไง อร่อยไหมเผ็ดไหม
อร่อย
อยู่ป.หยังล่ะ
ป.5 ครับ
โอ้เก่งละนิดหน่อยปีหน้าก็ป.6 แล้วพี่น้อง กิน อะไร บอกชื่อท่านผู้ชมเนี่ยชื่อหยัง ชื่อหยัง
ชื่อเด็กชายออมครับ
ฮะ
ชื่อเด็กชายออฟครับ
เด็กชายออฟ ผักแก้มแตงกวาพี่น้อง เผ็ดบ่ เฮ็ดผัดกะเพราหมูกรอบหรือว่าคะน้าหมูกรอบมันบ่มีสูตรตายตัวครับพี่น้อง แล้วแต่ ผู้ใดสิเฮ็ดแบบใดนะพี่น้อง เฮ็ดตามเราเข้าใจเองหรือเฮ็ดแล้วมันแซ่บเรากินได้ก็โอเค กินข้าวนำแม่เนี่ยกินกลับอ่ะ นี่บรรยากาศสวนหลัง สวนของลุงเนาะได้มีโอกาสมาถ่ายทำตัวนี้จะเป็นคอกหมูเก่าพี่น้อง เลี้ยงบ่ไหวหมู ขาดทุนหมูเป็นโรค แบบว่ามันตายนะพี่น้อง จักเป็นโรคอิหยังก็บ่รู้ เพิ่นก็เลยเซาเลี้ยงมาได้เป็นปีละ เผ็ดบ่
เห็นครับ
<laughs> เผ็ดแต่ก็แซ่บเนาะ <laughs> กินนี่ชอบเผ็ด
เผ็ดกว่าเดิม
ยุงเหรอ
ผมซบตายมันอะ
หลานกินบ่ไหวแล้วพี่น้อง <coughs> มันเผ็ดมาทำมา ใส่ใบยี่หร่าเนาะ
อือหือ
อ้วกมาเลยนะ รีบกินแหละบอกกินช้าๆอย่ากินไวใครเขาจะแย่งกินอีกไหวไหม ไหวเปล่ากินอีกเปล่า
ไอ้ชัดกินมุ่งหน้าไปก่อนเลย
<laughs>
อืม
กินบ่สุภาพกินมุ่มม่ามขอโทษขออภัยนะพี่น้อง กินเบิดอีกคำหนึ่ง ตั้งใจกินอีกคำหนึ่ง เนี่ยเข้าอีกคำหนึ่งเอาไป เก่งก็ บรรยากาศยามแลงก็เงียบสงบแบบนี้พี่น้องลมบ่มีเลยเอ้า อิ่มไปแล้วครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้กะกะเพราหมูกรอบครับผมบ่มีไข่ดาวนะครับผม กะเพราหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆพี่น้องเอ้ยกินกับหลานชายมื้อนี้กะ ถ้าคลิปนี้กินบ่สุภาพมุมมามหรือว่าการเว้าการจาเป็นความน่ารักของเด็กน้อยนะครับผมก็บ่ได้ว่าอย่าถือสากันเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผมเพื่อ อยากให้ฝากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆครับผมช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกิน Channel ครับผมได้มีโอกาสได้พัฒนาคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ มักไลค์ถูกใจก็แค่นะครับพี่น้องเนาะฝากลาพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีคร
ครัั
บ
บ